โอ้โห เฮ้ยพี่ พี่ฝัน
ไม่เขาคิดช้า
เราจะไม่ไปรู้ภาษาไอ้ไอคิวเออรู้ภาษาโบราณ
ไม่ใช่ ขอคิดก่อน มันมีอยู่ มันมีอยู่ในในสารบบอยู่
เฮ้ยแอน ไอคนไอคิวต่ำคือเราปัญญาอ่อนเปล่า
อีโก้ต่ำเขาเรียกว่าเป็นคนอีโก้ต่ำว่าผมเป็นคนอี
อ๋ออีโก้อ๋ออีโก้
ไอ้นั่นภาษาชาว
โก้ต่ำ
อีโก้สูงอีโก้
บ้าน
เข้าใจ
ต่ำ
ไอ้นั่นภาษาชาวบ้าน
ไหม เป็นคนอีโก้ต่ำเป็นคนบ้านนอก
ไอ้นั่นภาษาชาวบ้าน
อื
เออ
มก็จะเป็นคนอีโก้ต่ำ
หลับแล้ว โอเค โอเค
แล้วก็เป็นเรื่องที่แล้ว
เฮ้ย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 
เขาก็ไม่กล้าปีนเกลียวด้วย
โอเค ถูกต้อง
ไม่กล้าปีนเกลียวแหละเขารู้เขารู้ว่า
โอเค โอ้ย ไปดูหมอเลยไหมดูดูหมอให้ลุงหน่อยนะ
วันนี้แสดงว่าสบายสบายใจแล้ว
ได้ป่ะ
แสดงว่าวันนี้สบายใจแล้วเนี่ย
นะเนี่ยกูสาจีบเขาเขาไม่ยอมรับกู
ไอ้เด็กก็กินอะไรเป็น
เออ จีบเขาอยู่ในเขาไม่ยอมรับ
เกี่ยวอะไร
กินแล้วไม่เสียดาย